โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม ExFF เช่นเคยนะครับวันนี้พี่จะมาเล่น FREEFIRE เซิร์ฟวินเซิร์ฟวินโดนะทุกคนไอ้เหี้ยพูดผิดว่าเซิร์ฟไทยเอ็กกันแล้วนะก็ไม่เท่าเซิร์ฟวินโดนะพี่ลงหมดมาป่าใดๆแม่งโดนเอ็กตลอดเลยทุกคนวันนี้พี่แต่งตัวไก่ไปตอบเขานะครับทุกคนดูกันว่าพี่จะไหวหรือไม่ไหวอะครับ พี่เข้ามาในเกมแล้วนะครับ มาดูกัน ตอนแรกก็จะซื้อเป็นอะไรนะเขาจะซื้อเขาซื้อเป็น ยู เอ็ม พี สองกระบอกทุกคนเจอกันนะครับบอกเลยครับ ไม่ไหวก็ต้องไหวเลยจังหวะนี้สายเติมซะด้วยชี้ไอ้นี่ดูทรงมีเงินมีตังมาดิ โอ้เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่กดทีเดียวแม่ง double click ออกสองออกสองเลย เกินทุกคน มามามาแอบก่อนก็มาเด็กไม่กล้าบวกครับอืม skin ฟรีนั่น skin ของพี่อะ ระเบิดระเบิดสูตรนี่ว่าโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิเอ้ยปืนนับขั้นทุกคนใช่ไหมวะเย้ โอ้ตายแล้วเหรองงนะโอ้มันมันมันต้องใส่หน้ากากเพิ่มพลังก่อนทุกคน หน้ากากแล้วมีพลังไงทรงพลังอ่ะ มาดิมาดิ มาดิพี่ว่าจะอยู่เหมือนโจรนะครับทุกคนตอนนี้ชอบปล้นธนาคารนะครับ หยอกหยอกหยอก <laughs> ใจโอ้โหเจ้าจะปล้นได้ไงอ่ะแม่งไงเฮียเอ้ยโดนแม่ตีเดี๋ยวโดนแม่ตีมาดิเข้ามาเม็ดนึงเห็นไหม ใส่แมสแล้วพี่มีพลังอ่ะครับพี่มันตึงไง ใส่แมสแล้วมันตึงอ่ะครับน้องๆ ไม่ได้ตึงนะก็ไม่ได้ตึงนะอยากโดนแอคอะครับอืม เอามาพี่จะจับเป็น ยู เอ็ม พี กับลูกซองนะเดี๋ยวพี่พี่แบบนี้ดีกว่าพี่จะให้พี่จะไปพี่จะเล่นไหมชนะใช่สี่ศูนย์นะทำได้นะครับผมจะชนะสี่ศูนย์นะ แล้วเดี๋ยวผมผมผมจะยอมแพ้สองตานะทุกคนให้มันได้เอ็กอ่ะให้น้องเขาได้เอ็กบ้างนะเกมมันจะขาดเกินนะ ขอให้ได้แล้วกันสี่ศูนย์อ่ะพยายามจะเล่นตึงที่สุดละ มาดิ เดี๋ยวดูกันว่าจะตึงไม่ตึง เขินเขินกล้องหน่อยนะทุกคนแต่โทรศัพท์นะครับกล้องโทรศัพท์นะ มาดิ กล้าผัวครับแอบรอแอบรอมาดิมาดิครับ มาดิ โอ้ยเชี่ยมาซ้ายตอนไหนนี่โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวแฟดโอ้ยโดนไอ้ทองอีโวทองอีโวมาดิครับเจได้นะเอ้ยจะตายมาดิน้องไอ้วอลเป็นหนึ่งสเต็ปแบ็กสเต็ปถอยหลังเยสเขาเต็งเด็กกูดป่ะนี่ เฮ้ยมันมาแล้วโอ้ทำไมมันไม่ยิงวะเยสจะมายิงยิงอย่างเดียวไม่เกี่ยวทั้งนั้นแหละ ก็น่าจะดูพี่เป็นไก่นะทุกคนนะแล้วไม่ยิงนะทำก็มาดิ ไม่เยอะอ่ะ มาดิ มาดิ เฮ้ยแอ๊ก ไม่มีคำว่าปลานี้นะครับบอกเลยนะนี่เกมยิงนะครับ ปลานี้ครับตึงเกินนะครับ ตึงเกินนะครับเสิร์ฟผมไปหนึ่งจังหวะเย็ดโคตรตึงว่ะเย็ด มาเย็ดเย็ด เย็ดสับสับปืนไปหนึ่งสเต็ปแต่จังหวะนี้นะ เฮ้ยจังหวะนี้อะไรวะมามาต้องใส่แมสแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวพี่พี่ไปถ้าพี่แพ้ตอนนี้แม่งมันไม่ได้ทุกคน มีโอกาสเสี่ยงนะเขาอาจจะสวนพี่ได้นะพี่ต้องพยายามให้เขาเสียขวัญนะกำลังใจอ่ะกำลังใจมาดิเดี๋ยววัดซับเดี๋ยววัดซับเดี๋ยววัดซับมาดิ มาดิเดี๋ยวเจอลูกซองนะตัวก็มาดิครับไม่ได้ตึงนะ มาดิน้อง เยสเยสระเบิดปะเยสมาดิเอ้ยเข้ากำแพงเยสโอ้เฮ้ยเชี่ย คมกว่านะน้องพี่คมกว่านะน้อง โอ้โหตายแล้วโหเดี๋ยวมาดูเอ็กนะมาดูมันเอ็กนะทุกคน เออเดี๋ยวมาดูมันเดี๋ยวมาดูเขาเอ็กนะมาดูเขาเอ็กนะตอนเนี้ย มาดูเขาเอ็กนะครับทุกคนเอ็กแน่ มันเอ็กใส่พี่แน่บอกเลยเชื่อถึงว่าจะอาจจะอ้วนๆหน่อยนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้หล่อเหมือนแฟนเธออ่ะอืม หล่อแค่ไหนก็สู้คนในใจเธอไม่ได้อ่ะอืมท้อว่ะไม่ไหวเลยนะ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวดูนะครับมาจังหวะนี้จะโชว์วิชาที่เราเรียนมาสิบปีนะครับยิงกำแพงแล้วโดนตัวได้ไงนะครับ ดูนะครับเยสไอ้เหี้ยดูเลยเติมไม่เติมดูจากลูกซอง มาดิมาดิเขาไม่ได้ตึงนะเขาไม่ได้ตึงนะ เยสยังยิงลมอยู่เลยก็ดูนะเออไอ้เหี้ยไอ้ไหนไอ้ไหน ไอ้เหี้ยเยสเยสไอ้กับปืนนอกมึงอ่ะวันนี้เยอะอะถ้ายิงอ่ะพี่บอกถ้าพี่ยิงก็ตายแค่สองนัดแรกครับพอนี้พี่ยิงหัวคมจัดนะ พี่ไม่อยากยิงหัวเดี๋ยวสายอะไรไม่มีคนเกิดอีกพี่ตึงเกินนะครับ มามามา พยายามอย่ายิงลมอย่างนี้นะทุกคนนะนี่เราเล่นสดนะทุกคนนะ เย็ดเย็ดเฮ้ย เวอร์เฮียเวอร์ เวอร์จัด เย็ดเอ็กด้วยนะเมื่อกี้เอ็กด้วยนะเอ็กด้วยนะเมื่อกี้อ่ะเอ็กด้วยนะ เอ็กร้อยเปอร์เซ็นต์พี่บอกเลยมันเอ็กร้อยเปอร์เซ็นต์มันหัวล้อไอ้เมื่อกี้อ่ะ ได้หัวล้อใช่ไม่ได้ มาพี่จะปิด job แล้วได้เวลาได้เวลาที่พี่จะต้องกอบกุยกับร่างแล้วทุกคนนะ ขอปิด job ไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมันจะเกมจะยืดเยื้อไปเกินนะเพราะว่า เขาก็ไม่ได้ตึงอะไรนักหรอกนะไม่ได้ตึงนะ ถ้าไม่เจอพวกตึงๆพี่บอกไหวนะบางคนแม่งเหลี่ยมดีแล้วก็มีลิงมีโคโน่เลยสู้ไม่ได้ พี่มีแค่ไอตัวละครเวลเวลไม่ตันนะตาย จบเกมแล้วเหรองงนะ เขาตายแล้วเหรอ ไม่ได้ตึงนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ